เก็บใกล้ๆเนาะน่าเก็บค่ะ ไม่โดนแดดลูกก็ใหญ่ ดูดูสวยเนาะออกชมพู
ย่าแกะเม็ดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะแกะออกมาได้ โอ้โห
สวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะ baiya จะมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ จะมาเชื่อมจะไปเชื่อมนะคะ อันนี้บ้านนาดานะคะ บ้านพ่อตาพี่ชายโคโตนะคะ พี่ชายของแฟนนะคะ พอดี baiya มาบ้านเขาเอาน้ำตาปิ๊บกับเออลูกปลามาให้เขานะคะ ก็เลยขอกับเขาว่าเออขอเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่หน่อยนะคะ จะเอาไปกินค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว baiya จะไปเชื่อมแล้วจะเอามาฝากเขาด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ เมื่อกี้บอกว่าขอทูหน่อยค่ะ เขาให้มาสองใบค่ะทุกคน แต่ว่าก็ดีเหมือนกัน baiya จะได้เก็บกันนี่นะ เพราะว่ายามาเยอะแล้วค่ะ baiya ก็ สัวถูมือ ใบหนึ่งแล้วก็ใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ใบหนึ่งค่ะ นี่ ยามาเยอะมาก ยาเหนียว เหนียวมากๆ ขอกินหน่อยนะคะ มันน่าจะเปรี้ยวมากๆ อืม มาเปรี้ยวก็จริงนะแต่ว่ามันมันมันอะอืมมาออกแบบ เนื้อมันละเอียดอะค่ะทุกคน เว้ย ลูกใหญ่ด้วยนะคะ มันมีสองต้นนะ มีต้นนี้ต้นหนึ่ง ทุกคนต้นใหญ่นะคะ ดู ต้นใหญ่ค่ะ ข้างบนนู้นรู้สึกว่าลูกดำๆเยอะนะคะ แต่ว่าลูกสีแดงไม่ค่อยมี แต่baiya baiya จะเก็บแบบสีแดงแบบนี้นะคะ จะเอาไปเชื่อมค่ะ แล้วมีแล้วมีต้นริมนู้นอีกต้นหนึ่ง เก็บใกล้ๆนะ น่าเก็บค่ะ ต้นไม่ ต้นก็สูงนะ แต่ว่าลูกที่baiya ต้องการอะมันพอดีมันเตี้ยนะคะ มันอยู่เตี้ย อยู่กับพื้นเลยค่ะ ลูกดำก็มีนะคะ แต่baiya จะเก็บลูกดำซะซะหน่อย แต่หลักๆคือbaiyaจะได้อยากได้ลูกแดงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่โดนแดดเนาะ ลูกมันเลยออกสีขาวๆนะคะ ดูดิ ไม่โดนแดดลูกก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นสีขาว ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ เมื่อกี้พี่เขา ถามว่าเรามากินดูดิ ลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เขาอยู่ฝั่งนู้นอะ นี่เจ้าของเขาเล็งกิ่งทิ้งด้วยนะคะเนี่ย เขาเล็งทิ้งนี่ ที่อ่อนนะน่าน่าจะเก็บไว้ให้มีลูกเนาะ น่าจะเล็งกิ่งแก่ๆทิ้ง เอา อุ้ย เนี่ยลูก ดูดูสวยเนาะออกชมพูชมพู ขาวชมพูชมพูค่ะทุกคน ค่ะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ลูกอันนี้ดู สีแดงเออสีดำอันนี้สีแดงนะคะ ดูลูกดกอยู่หน้าถนนนะเบย่าจะเก็บสัก เพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ ดู โอ้ แล้วเอ้าทำไม ทำไมอันนี้ยาไม่ออกอ่ะ ไม่กินยาเยอะมากเลยนะ ไหนเราดูใหม่สิ ดูดิ ทำไมยาไม่มี ดูดิ ทำไมยาไม่ออกไม่กินยาเยอะมากเลยนะ ออกมาหน่อย ค่ะใบหญ้าแกะเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ กว่าจะแกะออกมาได้โอ้โหเมื่อยแขนมาก ยืนก็ปวดขานั่งก็ปวดตูดค่ะ เป็นสองแบบนะคะอีกแบบหนึ่งไปเชื่อมอีกแบบหนึ่งก็ไปแช่อิ่มนะคะ แต่เนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก็พอที่จะทำคอนเทนต์ได้อะค่ะ โอเคเดี๋ยวเรา แบบที่ใบหญ้าเชื่อมใบหญ้าจะแช่น้ำปูนก่อนนะคะ โอเคแค่นี้พอค่ะ ใครมีน้ำปูสีขาวก็ใช้สีขาวใครมีสีแดงก็ใช้สีแดงนะคะแต่ใบหญ้ามีสีแดงใบหญ้าก็ใช้สีแดงนะคะ แล้วก็เอานี่มาใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้พอนะคะแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ค่ะได้ที่แล้วแล้วก็มาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใส่น้ำค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ มันไม่ค่อยเยอะใบย่าจะใส่ประมาณสักครึ่งโลก่อนเนาะ น่าจะพอแหละ จะไม่ให้มันหวานมากนะคะ ใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปเลยนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องคนแรงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปบี้มันนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงได้นะคะ เราให้น้ำมันลดน้อยลงนิดนึงค่อยหรี่ไฟนะคะ แต่ตอนนี้ใช้ไฟแรงได้ค่ะ ไฟแรงประมาณ ไฟแรงประมาณขนาดนี้นะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ น้ำเริ่มน้อยลงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำการหรี่ไฟนิดนึงนะคะ ให้มันเหลืออยู่ไฟกลางๆถืออ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องคนมากแล้วนะคะ ถ้าคนมากแล้วมันเดี๋ยวมันจะมันจะเละนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นชิ้นๆอยู่นะคะ นี่ ก็พยายาม คนแต่ว่าไม่ต้องคนแรงนะคะ ค่อยๆค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเละนะคะ มาย่าว่าน่าจะเริ่มได้แล้วล่ะ มาย่าจะเพิ่มสีเข้มด้วยน้ำมะนาวครึ่งของครึ่งซีกอีกทีนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนเบาๆนะคะทุกคน อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องใช้ใจให้มันเย็นมากที่สุดนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ ทุกคนว่าสวยไหม มายาก็ยังสวยอยู่นะคะ แต่ต้องรอดูขั้นตอนสุดท้ายว่าเราจะไปเสด็จน้ำเชื่อมแล้วมันจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่ะตอนนี้เราจะเสด็จน้ำเชื่อมแล้วนะคะ ว้าว เอามาตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนว่าสีสวยไหมคะ baiya ว่าสีสวยนะคะ อืม รสชาติก็อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพราะว่าbaiyaใส่น้ำตาลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ได้ เพราะว่าbaiyaตั้งใจจะทำให้แม่ที่บ้านแม่แฟนนะคะ แล้วก็เจ้าของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เพราะว่าแกก็อายุก็เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้กินเอ่ออะไรหวานๆเยอะนะคะ ก็เลยใส่น้ำตาลน้อยหน่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ พอดีค่ะ รสชาติไม่ ไม่หวานมากจนเกินไป แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะคะ ก็อร่อยใช้ได้ค่ะ สีสวยมากๆค่ะ
ละลายผลดองนะคะ ก็ใช้ก็ใช้หัวเชื้อดองของมะม่วงมะยมนะคะ ใช้ได้หมดค่ะ baiyaก็จะกะกะเอานะคะ ประมาณนี้baiyaก็จะใช้แค่ช้อนเดียวก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าดูปริมาณไม่ค่อยเยอะนะคะ ช้อนเดียวพอนะคะ แล้วก็เทใส่เลยค่ะ เป๊ะพอดีค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ไว้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันนะคะ
baiyaจะมาบอกรสชาติของมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มนะคะ แช่อิ่มเออเปลือกมันจะกระด้างไปหน่อยจะแข็งไปหน่อยนะคะ ส่วนส่วนตัวของbaiya baiyaชอบกินนะคะ เนื้อมันจะออกกรุบๆแต่เปลือกมันจะแข็ง ก็เลยเคี้ยวแล้วมันไม่ค่อยโอเคสำหรับbaiyaนะคะ เพราะว่าฟันbaiyaมันกรอบหมดแล้วนะคะ เคี้ยวนะกินของเปรี้ยวอะไรก็จะเข็ดฟันง่ายกว่า แล้วเวลาจะกินข้าวจะไม่กินข้าวไม่อร่อยนะคะ แต่โดยปกติbaiyaชอบกินของเปรี้ยวมากเพียงแต่ว่าฟันbaiyaไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงมะม่วงแช่อิ่มหรือว่ามะขามแช่อิ่มอ่ะbaiyaก็ชอบกินนะคะ ทุกอย่างที่เขาแช่อิ่มอ่ะมันจะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆอมหวานนิดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า อืม รวมๆแล้วก็ก็กินได้นั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันมากระด้านbaiyaไม่โอเคเพราะที่มากระด้านนี่แหละ โอเค เราจะลามด้วยผ้าสวยๆขอดอกแก้วนะคะ ดอกแก้วกับมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มนะคะ โอเคไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ